It is an eternal island of legend, a place of unimaginable beauty, and a growing evil, where the forces of death and life
เกมที่เปิดตัวมาแล้วแป๊กไม่เป็นท่ามีอยู่หลายเกมเลยนะครับ แต่เกมที่เปิดตัวมาแล้วแป๊กและสามารถที่จะชุบชีวิตจาก dead game เป็นเกมที่ยิ่งใหญ่และเป็นเกมที่ผู้เล่นเล่นเป็น สิบ สิบ ปีก็มีเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าปัจจัยหนึ่งนะครับที่จะทำให้เกมที่เปิดตัวมาแล้วแป๊กไม่ว่าจะเป็นในสายตาของผู้พัฒนาในสายตาของ Publisher หรือแม้แต่ในสายตาของเกมเมอร์หรือ fanboy อย่างเราเนี่ยมีอยู่หลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบั๊ก Performance Server หรือ Content ที่มันไม่พอสำหรับการเปิดตัวเกมออกมาจริงๆนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงปัจจัยนั้นก็คือ expansion หรือ ดี แอล ซี นะครับสองอย่างนี้เป็นความหมายที่เหมือนกันในตอนแรก แต่ระยะเวลาผ่านไปนะครับ มันก็มีความแตกต่างกัน เดี๋ยวนะจะเอามาพูดในคลิปหน้านะครับ วันนี้นะครับน่าจะพูดนะครับ expansion และก็ ดี แอล ซี นะครับ ที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ genre เอ็ม เอ็ม โอ ไปตลอดกาล หรือเปลี่ยนหน้าจาก Dead Game เป็นเกมที่ผู้เล่นติดงอมแงมไปตลอดกาลนะครับน่าจะพูดถึง สาม expansion นี้นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัด myrogaming นะครับ เนื่องด้วย สอง เกมใหม่แต่หน้าเก่านะครับ ก็คือ New World นะครับ ที่จะปล่อย expansion ใหม่ในต้นเดือนนะ วันที่ สาม ตุลานะครับ Rise of the Angry Earth นะครับ แล้วก็ Cyberpunk Phantom Liberty นะครับ คือ ดี แอล ซี นะ จะปล่อยตัวนะครับ วันที่ ยี่สิบหก กันยานี้นะครับ ซึ่ง สอง expansion จะเรียกว่า สอง expansion ก็ว่าได้อะซึ่ง หนึ่ง expansion แล้วก็ หนึ่ง ดี แอล ซี สอง ของ สอง เกมนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าจับตามอง เพราะว่าเป็น expansion แล้วก็ ดี แอล ซี ที่กำหนดชะตาของเกมทั้งสองเกมนี้ไว้ก็ว่าได้เลยนะครับ และกำหนดชะตาของ New World มากกว่า Cyberpunk เพราะ Cyberpunk มันเป็น Single Player เนาะ New World มันเป็นเกมออนไลน์นะครับอ่ะฉะนั้นนัดก็เลยได้เหมือนกับคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ ที่อยากจะเหมือนกับเอามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ว่าเกมที่มันตายไปแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะกู้ศรัทธา มันสามารถที่จะกู้หรือแบบสามารถที่จะชุบชีวิตขึ้นมาได้ไหมนะครับ น่าจะยกตัวอย่าง สาม expansion นะครับ ที่สามารถชุบชีวิตเกมทั้ง สาม เกมนั้น หรือเปลี่ยนโฉมหน้าของ เอ็ม เอ็ม โอ genre ไปตลอดกาลเลยนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ expansion แรกนะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ expansion Shadowbringers ของเกม Final Fantasy สิบสี่ นั่นเองนะครับ เกมออนไลน์ณปัจจุบันนะครับ ที่มีผู้เล่นมากที่สุดนะครับ ก็คือ Final Fantasy นะครับ ซึ่งล้มยักษ์ใหญ่อย่าง World of Warcraft ไปเมื่อประมาณปี สอง ปีนะครับ และหลังจากนั้น Final Fantasy ก็ถือว่าเป็นเกมที่ ยิ่งใหญ่มาตลอดนะครับ หลังจาก Endwalker ที่ปล่อยตัวมานะครับ แต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่าก่อนหน้าที่ Final Fantasy จะยิ่งใหญ่มาขนาดนี้นะครับ Final Fantasy นะครับถูกเรียกได้ว่าเป็น Dead Game มาก่อนนะครับ ก็บอกว่าการเข้าถึงระบบที่ยาก แต่ถ้าสมมติพูดถึงการซื้อเกมมันก็ยากนะ แต่การเข้าถึงแบบระบบการเล่นที่มันแบบอืดหนืดยุ่งยากมาก อันนี้นัดพูดก่อน Shadowbringer นะครับ เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ เป็นอะไรที่แบบ แบบมันมันมันเป็น niche market มาก ๆ ก็คือผู้เล่นส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่ม ถ้าไม่ใช่ Final Fantasy แบบแฟน Saga fanboy จริง ๆ ก็จะเป็นเหมือนกับผู้เล่นที่อยู่ในญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ จะมีอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ ก็มีแค่ประมาณนี้ไม่ได้แบบเป็น global ขนาดนี้นะครับ แต่หลังจากการเปิดตัวของ Shadowbringer นะครับ expansion ของ Final Fantasy นะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็น expansion ที่ถือว่าประสบความที่ประสบความสำเร็จแบบหนึ่งใน expansion ที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามีการเหมือนกับเปิดตัวก็คือมีการ introduce นะครับ new jobs นะครับ new race นะครับ new zone นะครับ และระบบสำคัญนะครับก็คือ trust system นะครับ ก็คือเป็นการเพิ่ม เอ ไอ teammate เวลาผู้เล่นนะครับ เก็บ level หรือ dungeon storyline ตอนแรก ๆ นะครับ แบบช่วยเหลือในการแบบผ่านเก็บเลเวลต่างๆใน dungeon นั่นเองนะครับ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของ Tempo Skill ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ เป็นการเหมือนกับจัดระบบ skill combo นู่นนี่นั่นนะครับ การเรียงเหมือน consequence ของ skill ลำดับของ skill นะครับ และรวมไปถึง Overhaul ต่างๆ เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ tank damage healing อะไรต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆนะครับ expansion นี้นะครับทำให้ Final Fantasy นะครับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนั่นเองนะครับ จนประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ และเรามาดู expansion ที่ สอง นะครับ expansion ที่ สอง นะครับก็คือ Heart of Thorns นะครับ เป็นของเกม Guild Wars ทู นั่นเองนะครับ ไม่ต่างอะไรจากอันแรกมากนะครับ ก็คือหลักๆเลยจะเป็นการ Balance Change New Zone นะครับ Raid ใหม่ แล้วก็ระบบ Mastery หรือว่า New System ใหม่ๆ นั่นเองนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือ Elite Specialization นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นการโหวต expansion ที่ดีที่สุดนะครับของ community ของ Guild Wars ทู Community เลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูอันที่ สาม นะครับ อันที่ สาม นะครับ expansion นี้เพื่อนๆทางฝั่งเอเชียแล้วก็ฝั่งไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะครับสำหรับเกมนี้ก็คือ Elder Scrolls Online นะครับ expansion Morrowind นั่นเองนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยิน Elder Scrolls Online นะครับของ Bethesda Studio นะครับจากเกม Skyrim นะครับ แต่เพื่อนๆทราบไหมครับ Elder Scrolls Online เนี่ยถือเป็นเกมอีกเกมหนึ่งนะครับที่อัปเดตคอนเทนต์แบบประจำทุกๆ สาม เดือน อีเวนต์ทุกๆ อาทิตย์ และมีเหมือนกับ เขาเรียกว่า monthly check in คือคล้ายๆกับ Guild Wars ทู แล้วก็ Final Fantasy เลย เกมนี้อยู่มาน่าจะประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับ ยังอัปเดตคอนเทนต์เรื่อยๆ เสมอตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้นะครับ และ Morrowind นะครับ ได้เหมือนกับพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงของระบบของ Elder Scrolls Online ให้เล่นง่ายมากขึ้นนะครับ หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น New Zone สอง New Class สาม New Trial หรือว่า Raid ที่เราเรียกทั่วๆไปนะครับ และก็ Overhaul lvling system นะครับต่างๆ นั่นเองนะครับ จากที่เราได้สังเกตเห็นนะครับสำหรับ สาม expansion ที่นัดยกตัวอย่างมานะครับ เราจะเห็นได้เลยว่า expansion เนี่ยที่มันชุบชีวิตเกม หรือว่าเปลี่ยนแปลงโฉมหน้า M M O genre ไปตลอดกาลก็คือเป็นการ overhaul ระบบต่างๆ ที่มันเหมือนกับทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นอ่ะการเดินทางคลาสมันไม่balance หรือว่าการเก็บเลเวลที่มันยากไปนั่นเองนะครับ expansion เนี่ยเป็นเหมือนกาวที่คอยเชื่อมนะครับ เป็นคอยเชื่อมระหว่างผู้เล่นกับตัวเกมให้มันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และยังเป็นกาวที่คอยอุดรอยรั่ว หรือการแก้ปัญหาต่างๆ ที่มันมีมาในตอนเปิดเกมนั่นเองนะครับ และ expansion เนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่ทำให้เหมือนกับผู้เล่นนะครับที่เล่นเกมนี้อยู่แล้ว หรือว่าเคยเล่นเกมนี้และอยากกลับให้เกมนี้มันมาดีขึ้นนะตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับ และนัดอยากจะเพิ่ม bonus track ของ expansion ที่นัดอยากจะเพิ่มไปก็คือ ถ้าเราพูดถึง Final Fantasy เราคงไม่พูดถึงเกมนี้ไม่ได้ก็คือ World of Warcraft นะครับ แล้วก็ expansion ที่ดีที่สุดตลอดกาลของ World of Warcraft นะครับ hands down ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่านะครับ Wrath of the Lich King นั่นเองนะครับ
My son, the day you were born, the very forests of Lordaeron whispered the name Arthas. My child, I watched with pride as you grew into a weapon of righteousness.
แค่พูดชื่อ Wrath of the Lich King หรือว่า Lich King นะครับ เพื่อนๆก็นึกภาพออกแล้วนะครับ theme song มาทันทีเลยนะครับ Arthas Menethil นะครับ ในการแบบแค่พูดชื่อว่า Arthas เพื่อนๆก็ซื้อแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็น expansion ที่ไม่ได้ชุบชีวิต World of Warcraft เพราะ World of Warcraft ตอนนั้นมันเป็นเกมที่ดังที่สุดอยู่แล้วนะครับ แต่เป็นเหมือน Cherry on top ก็คือทำให้เกมที่มันดีอยู่แล้ว กลายเป็น perfect game นั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับเกี่ยวกับ expansion นะครับที่สามารถจะชุบชีวิต หรือทำให้เกมเกมหนึ่งที่มันแบบตายไปแล้ว หรือทำให้ผู้เล่นแบบสามารถที่จะกลับมาเล่นได้นั่นเองนะครับ ความหวังของนัทนะครับ expansion แล้วก็ DLC ที่กำลังมาถึงนะครับของ New World แล้วก็ Cyberpunk นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นตัวชุบชีวิตของทั้ง สอง เกมนี้นะครับ โดยเฉพาะ New World นะครับ เพราะว่า New World นะครับ เพื่อนๆน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่า New World เนี่ยมีปัญหาอะไรมากมายนะครับ และ expansion นี้นะครับ มันออกมาเพื่อที่จะแก้ไขหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นการ Travel นะครับ ก็จะมีการเปิดตัวนะครับ สัตว์ขี่ก็คือ Horse Mount นะครับ รวมถึงโซนใหม่นะครับ โซนใหม่และ Up Level Cap นะครับ Up Level Cap เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับ เพราะว่าการเก็บเลเวลถ้าเราเพิ่มโกขึ้นไป ผู้เล่นมันก็จะกลับมา และนัดก็จะเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่จะกลับไปลองเล่น New World อีกครั้งนั่นเองนะครับผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ expansion ในดวงใจ สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับ และถ้านัดพูดอะไรผิดไปหรือเพื่อนๆอยากจะคอมเมนต์สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเดี๋ยวนัทจะกลับไปตอบนะครับ และเพื่อนๆมี expansion ในใจ หรือว่ามี DLC ในใจของเพื่อนไหมครับ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยได้ด้านล่างนะครับ และยังไงเดี๋ยววันนี้นัทขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม